ครับ เอฟ ซี คลิปนี้เราจะพูดในเรื่องการให้อาหารทางใบในช่วงวิกฤต วิกฤตมีอะไรบ้าง นะครับ ก็คือมีลูกแล้วใบอ่อนมาหรือช่วงเป็นดอก ใบอ่อนมาใบหลุดใบร่วงนะครับอันนี้เราให้ดู อันนี้คือลูกนะครับ บนต้นเยอะมาก นะครับ นี่ครับ นี่ เอฟ ซี เห็นแขนงไหม เห็นไหมครับ ใบอ่อนฮะ ใบอ่อนแล้วก็ ใบอ่อนชุดที่สองด้วยซ้ำ นะครับชุดที่สองด้วยซ้ำนะครับ ภาพใบรวมภาพรวม ใบอ่อนมาเห็นไหม นะครับซึ่งใบอ่อนชุดนี้เป็นชุดค่อนข้างจะได้พร้อมๆกันเพราะวันนี้วันที่ประมาณสิบห้ากุมภามันเป็นช่วงธรรมชาติเขาแล้ว นะครับ ใบอ่อนจะมาง่ายในช่วงระยะนี้นะครับเพราะไม่ได้หนาวมาก นะครับแต่เราได้ใบมาก่อนในชุดหนึ่งถ้า เอฟ ซี มองดีๆนะครับ ใบมันจะเป็นสองชุดชุดนี้คือเราได้มาก่อน แล้วก็มีแตกใบอ่อนออกมานะครับ นี่ครับใบอ่อน มีหมดนะครับ ขนมขแขนงเนี่ย นี่ใช่หมด ใช่หมดใช่หมด นะครับแล้วลูกยังอยู่ตรงนี้นะ ลูกยังอยู่ก็ต้นที่เราถ่ายให้ดูประจำนั่นแหละ นะครับ อ่ะ เอฟ ซี อาหารทางใบที่จะใช้ในช่วงวิกฤตตอนที่เรามีลูกแล้วใบอ่อนมาหรือใบเราไม่มีใบโดนลมใบหลุดใบร่วงต้องการสร้างใบเพิ่มกลัวลูกหล่นลูกร่วง นะครับ ก็คือถ้าเป็นแนวทางของเราซานโฮโมเดลเนี่ยเราใช้ธาตุอาหารทั้งหมดห้าตัวเหมือนเดิมอยู่แล้ว อาร์ ไอ ไนน์ Turbo Plant ผึ้งเทอร์โบ แคลเซียมโบรอนโบรอนเดี่ยวอันนี้ใช้อยู่แล้วเหมือนเดิมฉีดลูกอ่ะตั้งแต่เป็นลูกอ่ะฉีดยาวมาเลย นะครับส่วนใบ ก็ตัวเดียวกัน ฉีดทั้งใบทั้งลูกตัวเดียวกัน นะครับทีเนี้ย ถ้าใครอยากประหยัด ฉีดใบ นะครับไม่อยากผสมเออไม่ไม่อยากจะเปลืองยาหรืออะไรเงี้ยเปลืองอาหาร ทางใบก็คือ อาร์ ไอ ไนน์ Turbo Plant สองตัวที่เราฉีดยาวๆฉีดยาวๆมานะครับในกรณีที่ไม่ได้มีวิกฤตอะไร นะครับแต่ถ้ามีใบอ่อนออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงดอก ช่วงดอกช่วงลูก เนี่ยเรากลัวดอกร่วงลูกร่วงเนี่ยนะครับทางใบเนี่ยเราจะต้องเพิ่มตัวผึ้งเทอร์โบสองซองต่อน้ำพันลิตร สองซองต่อน้ำผลิตมันจะทำให้ใบอ่อนที่เป็น หางปลาทูเนี่ยนะครับพอเป็นฝักดาบเนี่ยมันจะกางเลยแล้วมันเขียวเลย แหมเผอิญยังไม่มีตัวอย่างให้ให้ดูเดี๋ยวจะเดินไปให้ดูแต่มีภาพเก่าๆที่เราทำไว้อะเดี๋ยวจะอินเสิร์ตให้ดูมันจะกางแล้วมันจะเขียวเลย อันนี้เขียวไหม เนี่ยอะอย่างใบเนี่ยกางแล้วเนี่ย เนี่ยใบเนี่ยกางแล้วเขียวเลยนะนี่ใบเล็กนะเนี่ย เพิ่งกางนะครับ ถึงไหม เนี่ยกางแล้วมันเขียวแบบนี้ ถ้ามันเขียวเนี่ยตัวมันเองมันจะปรุงอาหารได้ไงมันมีคลอโรฟิลล์ ในการสังเคราะห์แสงปรุงอาหารแต่ถ้ามันยังไม่เขียวเนี่ยมันยังต้องดึงอาหารนะครับจากใบอื่นจากท้องกิ่งจากกิ่งอะไรเงี้ยมาใช้อยู่ ฉะนั้น สูตรของเราเนี่ยทางใบคือ อาร์ ไอ ไนน์ เทอร์โบแพนผึ้งเทอร์โบสองซองต่อน้ำพันลิตร ฉีดใบอย่างเดียวเลยนะสูตรนี้ใบอย่างเดียวเพื่อเร่งให้ใบชุดใหม่ที่ออกมาเนี่ย มันแก่เร็วนะครับเราไม่ได้ฉีดใบทิ้งนะไม่ได้ปิดใบแล้วก็ไม่ได้เร่ง ไม่ได้เร่งให้มันแก่โดยใช้ปุ๋ยปุ๋ยน้ำอะไรพวกนี้นะครับใช้แค่นี้แหละ นะเขาเรียกว่าเป็นการเติมอาหารแบบด่วนให้เขาเขาจะกางและเขียวทันที นี่ครับ เอฟ ซี สูตรเราจะเป็นแบบนี้นะ นะครับ ส่วนลูกก็ฉีดห้าตัวเหมือนเดิมไปเรื่อยๆฉีดไป ใครไม่อยากผสมหลายสูตรก็ใช้ห้าตัวเหมือนเหมือนเดิมฉีดก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเป็นช่วงใบอย่างเงี้ยนะครับ ฝักฝักดาบเออหางปลาทูเนี่ยหางปลาทูพวกเนี้ยนะครับ ควรใส่ผึ้งเทอร์โบสองซอง แคลเซียมโบรอนหรือโบรอนเดี่ยวไม่ใช้ไม่มีปัญหานะครับ ใช้สามตัวได้ อาร์ ไอ ไนน์ เทอร์โบแพนผึ้งเทอร์โบสองซองฉีดใบอย่างเดียวนะครับเราฉีดอย่างเงี้ยนะครับ สองสามวันเดี๋ยวมันก็จะกางแล้วก็เขียวเลยแบบนี้เอง นะถามว่าใบโครงสร้างมันจะเล็กไหมมันจะเล็กกว่าเดิมแน่นอนแต่ไม่ได้เล็กมากเหมือนที่เราใช้พวกปุ๋ยกดมันหรือแมกนีเซียมหรืออะไรเพื่อกดเขามันจะยังใหญ่อยู่ในอนาคต ถามว่าเรารู้ได้ไงก็ดูชุดนี้ครับ ชุดที่เราทำมาก่อนชุดแรกเนี่ย เนี่ยชุดพวกนี้ ก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะครับเนี่ย ชุดพวกนี้ไม่ได้เล็กเกินไปนะครับ กล้องอยู่ไหน เนี่ย ไม่ได้เล็กเกินไปนะครับ นะเพียงแต่ว่าช่อใบเขาจะยังไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเราทำในช่วงที่มันเป็นหนาวอากาศไม่ค่อยเป็นใจนะครับชุดใบจะแตกไม่เยอะแต่ว่ารอบนี้มันแตกเยอะแล้วแตกทั้งกิ่งในกิ่งนอกกิ่งข้างแตกหมดแล้วนะครับ เอฟ ซี นะอันนี้คือสูตรทางใบ ในกรณีที่เจอวิกฤตกลัวดอกใบมาก็กลัวดอกร่วงลูกร่วงก็ใช้สูตรนี้นะครับ เอฟ ซี
ผึ้งเทอร์โบ ใบอ่อนกางไว เขียวง่ายแก่เร็ว ใช้เลยนะคะ เอฟ ซี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ